ซึ่งอ่อนอยู่
โอ้พึ่งเลยนะครับรังห้างเพิงนะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาว่าห้างเพิงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รังผึ้งนะครับเมื่อนี้เราที่ ปั้นน้ำผึ้งนะครับสดๆเลยนะครับเนาะ เบ้อเบิ้งว่าวิธีปั้นน้ำผึ้งนี่ปั้นแบบไหนนะครับเนาะ ครับนี่คือขั้นตอนวิธีการปั้นน้ำผึ้งนะครับเนาะ เอ่อก็แรกต้องใส่ถุงมือนะครับถุงมือเพื่อความสะอาดอนามัยนะครับสินค้าของเขานี่ว่าเป็นธรรมดาเลยครับ
โอ้ยว่ามัน
โกนไปไปท้ายโกนไป
เป็น
เดี๋ยวลูกเลย
เป็นสินค้าโอท็อปเลยนะครับในอนาคตนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับเมื่อนี้แม่โอ้คุ้มค่านะครับเนาะ จังหวัดลำพูนนะจังหวัดลำพูนนะครับ
โดยเฉพาะเป็นเป็นน้ำผึ้งเดือนห้า
น้ำผึ้งเดือนห้าด้วยนะครับ ตอนนี้คือมามาเดือนห้าเลยนะครับ มาสงกรานต์นะครับเนาะ ก็เลยได้น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ บ่คิดบ่ฝันนะครับมื้อนี้ มาเจอแบบสดๆเลยนะครับ
เดี๋ยว ให้กวนมันได้
แล้ว
กวนมันนะ
ของไอ้
เอาเห็นอันนึงกำลังจะใส่
เดี๋ยวกันดิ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 
มาใจอ่ะลุง
เอาใส่เข้าไปไหม
เอาเอาเอามันอะไร
เอาเอามันมาเอามาใส่ขี้อันนี้
ไม่เอากลาง
มันลูกมันอยู่ที่เดียวกับนี่
มือกับไอ้กะมืออ่ะเออเออไอ้กะ
ต้องมีอนามัยครับแก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาเอาหม้อมา
อนามัย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแพรกำลังมา
ต้องอนามัย
ลองชิมสิ
หวานไหม
ถ่ายหรือยังอันถ่ายนะครับถ่ายแบบตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
น้ำผึ้ง
เดือนห้าลำพูน
หวานไหม
เดี๋ยวถามนะครับว่ากะละมังซ้ำนี่ได้ประมาณจะขวดครับ
ไม่ไม่ต่ำกว่ามันอยู่ที่ มันอยู่ที่น้ำผึ้งมันอยู่ที่น้ำผึ้งนะครับที่ที่อยู่ในรังนี่นะ
ถ้
ถ้ามันอันนี้ผมกะประมาณไม่สามก็สี่ขวด
อ๋อครับครับ
ประมาณที่แน่ๆคือประมาณสามขวด
ครับ
แน่นอน
ครับ
มาเป็นยังเนี่ยมันโหดอยู่ เดี๋ยวมันจะโหดก่อน
ทำยูทูบบีบบีบน้ำผึ้ง นี่นี่ทำเนี่ยทำเนี่ยพี่กำลังทำ
เอาลุงไอ้ใส่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่กลับมาเอง
อันนี้อันนี้คือบ้านยังครับอันนี้คือบ้านบ้านไร่ยังก่อนบ้านไร่ยังก่อน
ไล่ป่าคา
ไม่ขายน้ำผึ้งไม่บอกไอ้ตัวนั้นไป
บ้านไร่ป่าคานะครับ บ้านไร่ป่าคานะครับ จังหวัดลำพูนนะครับเนาะอำเภอป่าซางนะครับมื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวนะครับ อ่าวิธีคั้นน้ำผึ้งแบบสดๆเลยนะครับ
ไอ้ทางอีสานมีไหม
โอ้หายากครับหายาก
อ่าไอ้ทางเหนือเขาจะมี อันนี้มันจะเป็นผ้าที่ใส่เวลาเรา
ครับครับ
เรานึ่งข้าว
ครับ
เหนียวเลยเหนียว
แบบผ่ากองเลยนะครับ
ผ้า
ผ้าขาว
บาง
ผ้าขาวบาง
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 ที่เป็นตะข่าย
ทุกขั้นตอนรู้สึกว่าถูกหลักอนามัยนะครับเนาะ
เหนียวหนึกเลยเนี่ย
อืม
เยี่ยม
แท้มาก
เป็นสินค้าโอท็อปได้เลยนะครับเนาะ บ้านไหนบ้าน บ้านไร่ป่าคา
บ้านไร่ป่าคา
บ้านไร่ป่าป่า
ป่าป่าคา
ป่าคา
หมู่สิบสาม
หมู่สิบสาม
ตำบลท่าตุ้ม
ตำบลท่าตุ้ม
อำเภอป่าซาง
อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ สินค้าโอท็อปนะครับเนาะไม่ใช่สวนลำไยครับบื้นดีรีวิวให้เบิ้งหลายๆอย่างนะครับเนาะ
น้ำผึ้งมันมีหลายอย่าง น้ำผึ้งอันนี้คือเลี้ยงจากธรรมชาติจากเกสร
เกสรลำไย
เกสรลำไย และอีกอย่างหนึ่งมันจะมีที่เป็นพ่อค้าก็คือเป็นเป็นตู้สีขาว อันนั้นเขาจะมีน้ำตาลผสมเพื่อล่อผึ้ง
ครับครับ
เข้าไป
เข้าไป
แต่แต่ของเฮานี่คือสดๆเนาะครับ
ของแท้
ธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ธรรมชาตินะครับ
ท้าเลยครับ เอาไม้ขีด เอาไม้ขีดโบราณเราเนี่ย จุ่มลงไป ถ้าติด
คือน้ำผึ้งแท้
คือน้ำผึ้งแท้
ครับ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 
ถ้าไม่ติด
จะติดไฟใช่ไหม
ก็คือของปลอม
มันคือหน่อยแต่เนาะมันคือหน่อยแต่เนาะ
มีกระมังใหญ่กัน
เออมันคือหน่อยแต่เนาะ
แล้วน้ำผึ้งแท้มันออกช้า
เออครับครับครับ
ถ้ามันไม่แท้มันออก
เออน้ำมันเป็นบ้านเลยครับคุณอ่ะ
เอาบอกย้ายบอกย้ายบอก
ย้ายกระมังตรงนี้ครับ
สอง
สามซับโอ้ยเสียดายดิเสียดายดิเสียดายดิปาดอ๋อก็มันธรรมดาเลยครับ ของแท้เลยน้ำผึ้งเดือนหาเลยนะครับเนาะสั่งได้นะครับเนาะน้ำผึ้งเดือนหาจากบ้านไร่ปากป่าคาครับจังหวัดลำพูนนะครับอำเภอป่าซางนะครับเนาะเป็นเป็นของแท้เลยครับน้ำผึ้งแท้เลยได้ครับนี่น้ำผึ้งเดือนห้าเลยนะจากสวนลำไยโดยตรงนะครับเนาะ
แล้วจากที่ไหนแล้วบอกนี่ตัวเนื้อห้ามขอปลอมเนอะ
แล้วแต่ระวังของปลอมนะครับ แต่ถ้ามา
แต่
แต่ถ้ามาที่นี่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังนี่
ลงนี้ตัวเนื้อจริงๆเนอะมาแล้วหกห้าก็ได้
เบิ้งน้ำด้วยครับเบิ้งน้ำด้วยครับ
ใส
หวานหวานดี
นี่น้ำผึ้งได้เตะเลยนี่
เหมือนน้ำเชื่อมเหมือน
เนี่ยน้ำผึ้ง
เหลืออยู่เยอะเลยโอ้โหนี่นี่เหลือเยอะอยู่นะ
ได้
แท้เลยครับ
กว่ามันจะหมดนะปดท้องหลายอยู่เนี่ย
ครับ
ได้เยอะแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เขาเอาห้อยมาอยู่เดี๋ยว
จะหาได้ง่ายๆทางนี้
แต่มันที่เหมือนได้ยังไงครับเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่หัวมันเหมือนมันมันไหลสิ
หลายหลายอยู่เนี่ยช่วงเนี้ย
แต่มันจะสามคนแล้วลูก
บีบีบี
มาตามก็สามขวดนะ
ส่วนมากก็จะมัดห้อยนะ
มันห้อยให้
เออมัดห้อยเลย
หยุดลง
ลงลดลงอ่ะ
เออ
รถติ้มล้างหรือยัง
ให้เขาอยากกินเหล้าก็ผมกิน
รอเดี๋ยว
อุ้ยแดงรู้จะลกเลย
เอาไปใส่เอาไปใส่เราขาวดิแซ่บ
เออเนาะห้อย
ครับครับครับ
ไม่ใช่ย้อยกูงูจะหมดเลยนะ
ถุงมือปูดใจนะมือพอแค่
เออมุดเออมุดเออพุด
มาพูดแต่มันจะรุดมันจะรุดมันจะรุด
เออบอยายบอ นี่อยู่บ่รู้นะ
ไม่ต้องแต่งแล้ว
เออ
แต่ยัง
แน่ถุงมือนี่ก็สุดยอด
เออยังไม่เป็นถุงมืออยู่นะเนี่ยเออไม่ไม่ใช่ละลายเป็นกับน้ำผึ้งนะเนี่ย
ขนาดถุงมือยาวไม่อยู่เลยละลายกับน้ำผึ้งหมดแล้ว
กลัว
น้ำผึ้งแท้
แล้วมันห้อยเนี่ยมันหอนมันอย่าลงหมดแล้ว
ธรรมดานี่คือน้ำผึ้งแท้นะครับเนาะ
เออลิ้นบ่
เออปั้นมาจากสถานที่จริงเลยนะครับนี่บ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้หยังทั้งสิ้นนะครับนี่คือน้ำผึ้งแท้จำไว้เด้อเบิ่งไว้เด้ออันที่ไปซื้อน้ำผึ้งหลายๆหม่องนะครับ ถ้าถ้าบ่เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นของปลอมนะครับเนาะ
ยังหมดเสี่ยงแท้
เอออยากกินเหล้าได้
ยังไม่หมดยังไม่หมดแท้ๆอันนี้ก็คือ
จับให้แกหน่อยนะ
ที่จริงขั้นตอนถ้าเราใจเย็นนะเขาจะห้อยไว้กับ
เอาไว้ใส่ใส่
อุ้ย
ใส่ตอนนี้เนี่ยเอามาเลย
โอ้ยย่อยหยดหยดเสียดายให้ เออ
ห้อยเจ้าห้อย
โอ้เนี่ยสุดยอดแล้วดู
ก็ดีนะครับ กลับขอนแก่นก็ได้น้ำผึ้งกลับบ้านนะครับนี่
พี่นี่เปิดขนาดนั้น แต่ใครกินบ่อยกว่านี้นะ
โอ้เบิ่งกลับไปที่กันไฮขวดพร้อมนะครับกับบรรจุภัณฑ์นะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิบรรจุภัณฑ์แบบใดใช่ไหม
ไม่ได้ว่ากินที่แรกว่ากิน
แต่ปกติกับขวดหนึงนี่ก็ราคา มันสองสามร้อยพุ่นเลยครับแต่ว่ามื้อนี้มาถึงสวนเพิ่น โอ้คักอยู่ได้ราคาแบบเป็นกันเองนะครับมื้อนี้เนาะ
ราคาหน้าสวน
ราคาหน้าสวนครับราคาหน้าฟาร์ม บ่เป็นฟาร์มนะครับ นี่คือผึ้งธรรมชาตินะครับเนาะ
ยอดเลยมันเจอเนี้ย
กลับมาเบิ้งนะครับกะละมังนี่สิได้จักขวดนะครับเนาะ
ไม่
กลับมาวัดกันนะครับ ว่ากะละมังนี่สิได้จักขวด ขอไฟหน่อย
กินเหล้าด้วยเหล้าเก่าๆทำไม
กะละมังเนี่ยนะครับ น้ำผึ้งกะละมังหนึ่ง ได้หนึ่งเหยือกนะครับ โอ้ย หนึบหนับเลยครับนี่คือน้ำผึ้งแท้นะครับเนาะ คันน้ำผึ้งปลอมมันถือว่าเป็นแบบนี้ดิ
ใส่ปิ้งเลย
ถ้ามันหนึบนี่มันได้เป็นกึ่งคนฝางนะ
มากแฟนเลย
มันหนึบ
เอออดสวาเนี่ย
กิน
มันเหนียวข้นเลยเนี่ยเข้มข้นเลยเนี่ย
มันสาม
เข้มข้น นี่เว้ย อืม ก็ได้เว้ย
เจ้าก็
ทุกคนนะ
มันใจมือเลย ไอ้จอน
มันได้ไหมล่ะ
จบมันนี่
เอาบรรจุนะครับขั้นตอนบรรจุ
หอม
พันนะครับเนาะ
หอมขนาดได้
มีการเคี่ยว
มาดูว่า ว้าย
เอายองเอายองนี่ก่อน
วางนี่วางไหม
เอายอง
เดี๋ยวมันลืมหมดตอนแล้วที
อ๋อต้องค่อยๆต้องหยดหยดบางๆเนาะ
ค่อยๆใส่ เออเพราะมันตรงนี่เดี๋ยวเอาใส่
มันมืดนะ
ไฟมาไฟมาไฟมา
ไปมาไปมา
เออเนี่ยเอาไปนั่นไปนั่นไปนั่นเออ
แบบนี้เนาะ
เออประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
ประมาณนี้
จริงมาแล้วใช้เครื่องใช้อย่างนั้นครับนี่กัน
ใส่เบียร์หรือยังอย่าเร่งใส่แล้ว
เออ
นิ่งๆนิ่งๆโอ้โห
ค้างไง
กี่ขวดครับทายกันนะครับทายกันเล่นๆนะครับว่า
กี่ขวดครับ
น้ำผึ้งจะได้กี่ขวดกันแน่นะครับ
แล้วขวดจะเป็นเบียร์หรือเป็นเหล้าล่ะครับ
จะสอง
ขวดหงทอง ขวดหงทองเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ
ยุบเหล้าของเขาอ่ะ
แค่คอหน่อยดิเนาะ
เออ
กำลัง
ไหน
พอแล้วแม่
ประมาณเท่าไหร่ดูเองนะครับบรรจุแบบมาตรฐานนะครับ คือบรรจุแบบมาตรฐานครับ
และเอาขวดมาแล้ว
ขวดมาอีก
เดี๋ยวฝาปิดเลย
สามขวดก็ได้
เดี๋ยวไปปีแน่นเด้อ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวปีแน่น
ขวดที่ขวดหนึ่งผ่านไปนะครับขวดที่สองมาเลย
ขวดที่สองครับ
จะเห็นมันเฮียเด้อเสียดาย
แค่สองเดือนเด้อ เพิ่งสองเดือน
สองเดือน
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 อายุ
อายุสองเดือน
สองเดือน
อายุอยู่ได้สองเดือนนะครับ
ไม่ใช่ก็คือ
เราทำเขาแช่เย็นดิ
ไม่ใช่อันนี้ก็คือสองเดือนได้แค่นี้เนี่ย
อายุมันที่ได้น้ำ
อายุอายุ
อายุที่มัน
โอ้
อายุที่มันจะได้น้ำ
ไม่ใช่ว่า
โอ้ครับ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 
ที่เราใส่เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่สองเดือนยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี
เก็บได้เป็นหลายปี
โอ้ครับครับครับ
ให้รอได้ก่อนจะได้เป็นเจ็ด
เออเออ
ได้เป็น
ลังผึ้งสองเดือน
อายุสองเดือนที่เอามาเนี่ย แต่ว่าเราเก็บน้ำผึ้งได้ไว้เป็นปีเลย
อืม
โอ้ยเต็มแล้วมีขวดอีกไหมอ่ะ
โอ้ย
ยังเต็มนะแต่ว่า
โอ้ย
ความเหนียวความหนืดของมัน
เออ
ความเหนียวความหนืดของมัน
มัน
เอออย่า
มันเป็นก้อน
ว้าว
นะครับเนาะ น้ำผึ้ง ผึ้งนะครับผลิตผลิต น้ำผึ้ง อายุการผลิตคือสองเดือนนะครับเนาะ สองเดือนถือว่าความหวานนี่ ความหวานความเข้มข้นเนี่ย กัน เป๊ะเลยนะครับเนาะสรรพคุณยาทั้งยาสรรพคุณทั้งมันก็หลายนะครับเนาะ
เหลืออยู่
อืม
ไม่มีขวด
ขวดมาอีก
อืม
ขวดหมดแล้ว
อืม
สองขวด
เดี๋ยว
สามขวด
เดี๋ยวจ่ายไปเลย
ขวดกว่า นั่นแหละเออสามขวดกว่านั่นแหละ
วันนี้มา มายามพี่น้องทั้งลำพูนนะครับบ่ผิดหวังนะครับเนาะผมมามื้อนี้คือมาสามมือสามคืนสี่มือไอ้สามคืนห้ามือ <laughs> สามคืนสี่มือนะครับเนาะ แล้วพอพี่น้องทั้งลำพูนก็โอ้ยอบอุ่นหลาย นะครับเนาะ แล้วน้ำผึ้งกลับบ้านพ่อ